พี่น้องผลงานมื้อนี้ครับ
ไปแล้วครับจะไปละจะบินไปละ
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ อ้ายมายามครับพาเราไปสวนครับ ไปเบิ่งจั๊กจั่นครับโอ้จั๊กจั่นหลายครับพวกเราเนี่ยฮ้องวีวีวีอยู่ครับไปเบิ่งกันครับพาเฮาสิพากันไปจับจั๊กจั่นครับ ออกล่าเต็มที่นะครับในมื้อหยุดครับ ไปกันครับ พี่น้องจั๊กจั่นวีวีวีอยู่ให้อ้ายแนะนำนะครับ ทักทาย แฟนคลับผมแน่
สวัสดีครับ
นี่ครับไอ้เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับ มาไกลเติบอยู่แถวๆไอ้โอลิมปิกครับโอลิมปิกปาร์คเนาะ
กรุงโซลกรุงโซล
กรุงโซลไปครับวันนี้ไปลุยกันเจ้าจันเอาเขียวพอดีครับไปเลยครับ14ขั้นอยู่ดอก ฮ้องวีวีอยู่พี่น้องเอ้ย ข้ามทางมาอีกตรงอย่างเดียว ไกลเติบวิทยาส่วนใหญ่ มันเกือบ2 โลเลย ได้ยินเสียงมาครับบรรยากาศร่มรื่นดีขนาดเนาะ ช่วงนี้ ได้ยินแต่เสียงครับเห็นตัวอยู่ครับแม่นี่ เขียวพอดีครับ ครับหมองเศร้าจักรยานกันนี่ครับหลายครับ สวนสาธารณะ พ่อได้สวนครับหมองนี่ โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เจ้าเห็นปะ
นี่หลอกขาบแบบนี้
ฮะ
หลอกขาบผมมีเลย
ไป เอาถือกล้องมาให้ผมหน่อย ถือเราจะไปจับ
นี่ครับ นี่หอจักรยานหลอกขาบ
นี่ฮะจั๊กจั่นเราครับหลายครับนี่ ไปครับไปต่อครับ เดี๋ยวไปสวนใหญ่หลายกว่านี้ อันนี้ก็สวนรอบแวดล้อมด้วยสวนมาแถวนี้ โอ้แน่นอน ต้นไม้มันหลายเนาะมันก็เลยจั๊กจั่นกับฮ้องหลาย ไหนล่ะ ได้ยินแต่เสียงวีวีอยู่ <laughs> อยู่สูงหลายไหมล่ะ แต่ว่าลอกคราบหลายแห้งนะครับ พี่น้องเอ้ย เสียงหลายอยู่ แต่มันเห็นอยู่สูงครับไม่ได้จากอาจารย์ เห็นว่า เมืองจักรยานขั้นนี้นะเดี๋ยวมาทิมนะครับเนี่ย ชี้ไปทางนี้แหละ มีแต่ตัวอยู่สูงยังวะ ฮะ จักรยานเนี่ยเขามาถิ่มลืมเลยผมว่าเนี่ยเห็นไหม ล็อกโซ่ไว้กับเทสผมเบิดล่ะมาไว้โดนๆ เห็นว่าลอกคาบหลายพี่น้องมีแต่คาบเนาะ จั๊กจั่นเรื่อยๆอยู่ครับ คาบหลายแห้ง ห่วงสงสัยมันอยู่สูงครับ เดี๋ยวนี้ยังสวนน้อยนะครับสวนน้อยอยู่ สวนใหญ่กว่านี้ อันนี้ห่างนี่ยังเนี่ย GS เขา GS แล้วครับไปซื้อ น้ำลำไยกัน ซื้อน้ำลำไยให้ไอ้เขากัน ซื้อน้ำลำไยกันไอ้ ซื้อน้ำลำไยยังไงตัว พูดเล่าทางกันหมดนะ ห้องอยู่คนเดียวคน ฟังยังรู้สึกว่าติดใจเราผมมาน่ะ ติดใจท่านนะผมไปซื้อน้ำลำไยกันเด้อลำไยกันครับ น้ำลำไยพอเติมพลังกันหน่อย ไปครับสวนอย่างเดียวไปเลยครับ ตรงอย่างเดียวเฮ้าเมื่อนี่เรานำไปแล้วครับ เพิ่งเห็นจั๊กจั่นนะหลังจากเขาเติมน้ำอมฤตไปหน่อยโอ้ห้องไรขนาดเนาะ ผมมีไม้ตบพี่น้อง มึงหลอกมันเนี่ย หลอกปั้นนะ นำไปแล้วครับ หายแล้วนำ ห้องร้ายขนาดช่วงนี้เว้ยบ้านเฮานี่บ่เหลือแล้ว ตบเอาเวิร์ด พุ่นมีแต่ขาบมัน เรื่อยๆอยู่ เนาะ ห้องแตกแล้วง่มอยู่เว้ย มันก็สิฮู้จักแล้วมันบ่ค่อยอยู่ต่ำเท่าไหร่หรอก โอ้ เห็นแล้วบาด นี่พี่น้อง ตัวนี้เริ่มต่ำได้แล้วครับ เห็นนะ เจ็ด พอดีมาห้อง ต้องตายดีครับพี่น้อง ตาพอดีพอได้ คนก็หลายครับมาเที่ยว ตัวนี้มันห้องอยู่ไหนวะใกล้ๆกันนะเด็กหน่อยวะเด็กหน่อยเกาหลี เดี๋ยวโควิดโลก เห็นแล้วพี่น้องเห็นไหมฮะ วีวีอยู่ ได้แล้วฮะ โอ้ อยู่น้ำกันสองสามตัวครับเห็นไหม ได้แล้วครับ ต้นนี้สามตัวรวดพี่น้องสามตัวรวดครับ สามตัวรวดทั้งบุญใดไปเนาะนะ แม่มาใส่สามตัวรวดเลยนี่ต้นเดียว <laughs> ไปครับไปข้างหน้ามัน เดี๋ยวพาไปสวนไงพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นตัวนะครับ นี่ตัวหนึ่งเริ่มต่ำนี่ เห็นว่าพี่น้อง ซูมเห็นจ้าๆเลยนี่ มึงที่ได้มาตัวนี้ ได้ครับ เห็นปะ ได้แล้ว สี่ตัวครับ ไปครับง่ายครับจับง่ายจั๊กจั่น โอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่ นั่นตัวหนึ่ง คือจับง่ายเหรอจั๊กจั่น ฮะได้เหรอ ได้หาตัวเหรอเดี๋ยว
ได้อีกแล้ว
หาตัว
ห้าตัว
เอาใส่เลย
ทีละตัวเด้
เอาใส่ให้เราเห็นมัน สองพี่น้องนะ
อย่านมัน เดี๋ยวมันบินหนีต้องเอาน้ำมาใส่เดี๋ยวมันสิฮ้องเสียงดัง
นี่ครับใส่ ต้นมังหนึ่งเลยสามตัวแล้วพี่น้อง จับทีเดียวสามตัว โอ้พี่น้องเห็นเลยนี่ เพื่อน ไปครับพี่น้องเขาใกล้เราว่าห้องนะมันไปจับเอา จับไม่เห็นเลยจั๊กจั่นเนี่ย ง่ายๆนี่ตัวหนึ่ง ปูดปูดอยู่นี่เห็นปะ โอ้ยจับง่ายๆหนึ่งละมันพากันทำไมมาตบผมเนี่ย เมื่อท่านกินแล้ว เฮ้ จับง่ายๆหนึ่งผ้าเอานั่นมาตบเอา เขาเปิดขวด พากันทำไมเอามือจับเอาเองจับไง ฮะ จับง่ายเลย ใส่เลยไอ้ใส่เลยโอ้เชี่ยนจับจั๊กจั่น
ได้ยินเสียงบ่
นะครับไอ้ใส่กันมาจับ ไปฮะ
เสียงคักแน่
เกาหลีงงครับเกาหลีงง พากันหาจับอย่างมาครับ
จั๊กจั่น ปั่นเข้าเอิ้นไม่อีนี่
นะครับโอ้ได้หลายตัวครับ ไอ้เราใส่
ใส่ขวดแล้ว
จับมันเห็นเลย เนื้อฟางครับต้นไม้ดีพี่น้อง ยางมาบ่ไก่เบิ่งได้ผมสิจับแบบนิ่งๆเบิ่งนี่ เนี่ยโอ้จับง่ายอีหลี นี่ โอ้เหี่ยวพร้อมบ่นี่ไหม เหี่ยวแตกเลย โอ้ เป็นกี่ตัวเนาะ ได้แล้วเนาะครับ ไปบัดนี้พี่น้อง อีกตัวหนึ่ง มันหลายเนาะ ผมกลืนกับต้นไม้เห็นไหมต้องสังเกตดีๆครับ ห้องละง่มอยู่ ดงจั๊กจั่นอะไรเนี่ย เทียบมีต้นไม้หลายหนาที่นี่นะผมมา นี่เขาจะว่าสนใจเห็นปะสองตัวเลยเห็นปะพี่น้อง สู้มือกันเลยนี่ตัวหนึ่ง ตัวเทิงอีกตัวหนึ่งไหนล่ะ คุณครับเทิงนี่ตัวหนึ่ง เห็นป่ะพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งเนาะ เทิงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปล่าเอาป่ะนะ ที่ได้บ่เบิ่งได้ป่ะนะ สองตัวอยู่น้ำกันผู้อีกตัวหนึ่งบุตรอ๋อไหลเลย พี่น้อง ใกล้ๆ นิ่งๆเลยครับ จับแบบนิ่งเลย ไม่บินไปไกลหรอกคันบางตัวนี่นิ่งเลย ได้ให้เราเอ้ย กินน้ำกันละ นี่มาพูดอ่ะ เครื่องอีกตัวหนึ่งบินหนี มีหลายแห่งครับผมล่อคาบมัน แล้วตัวนี้มีวะ เห็นอยู่ต้นนี้เนี่ย บินไปไกลล่ะ บินไปไกลอีกมันเขียวๆเนี่ย ว่าเสียดกูเตะ เสียที่เรา เอาเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นตัวหนึ่ง โอ้ต้นเดียวแม่งหลายตัวขนาด ได้แล้ว จับง่ายแห้งครับพี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่ง จับแป๊บเดียวเลยเต็มมือเลยครับพี่น้องโอ้หลายครับลูกพี่จับแป๊บเดียวเลยเต็มมือเลยเนี่ยตัวหนึ่ง จับง่ายพอด้วย โอ้ หลายพี่น้องเลยพอหรอ เห็นปะ เนี่ย ได้เลย ได้แล้วเห็นว่าบินน่ะ คุณน่ะคันนึงถ้ามึงเอามาถึงนะครับว่าเอาอะอยู่สูง เนี่ย ที่หาตัวใกล้ๆกันจับง่ายแห้ง โอ้ยบ่ได้นะตัวนี้ บ่ทันมัน โอ้ไปใส่ก่อนดอกเต็มมือหรอ ให้ลูกพี่น้องมึง ใส่โอ้ หลายพี่น้อง
ฝีมือเลยฝีมือคักๆเลยจับจั๊กจั่นนี่เนาะ
แป๊บเดียว จับง่ายครับว่านั่นนะ
บ่ต้องเอา เอ้ยังก็
บ่ต้องเอานั่นคือเด็กหน่อยยังปะ แนวก็ตบจั๊กจั่นเด้อ แล่นตบโอ้หลายครับ
เต็มกำมือเลย อยู่นี่จับง่ายอยู่ครับแต่อยู่ในกลุ่มโซนนี่เขาแนมครับ เพราะเขาถือว่าเป็นยังบุเขาไม่เคยจับมา นี่มันเขต
อยู่นี่มีเด็กหน่อยจับผ้าจับอยู่ <laughs> เลยจับน้ำ
อยู่นอกโซนนะครับ
เลยจับน้ำเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยได้หลายไปเนี่ยโอ้โซ่โอ้เครื่องขวดแล้วเนาะ ยื้อจั๊กจั่นก็อร่อยเหมือนกันนะนี่ ไปครับ จับสามจับสี่อยู่หลายพี่น้องเลยเออนี่ตัวหนึ่ง โอ้มาเห็นมั้ย เห็นมั้ยพี่น้องว่าบินนี้จ่อยโอ้สองตัวเป็นตัวเดียวเห็นบ่ ฮะจับได้แล้วไปห้องไปไหน โอ้นี่ตัวหนึ่ง สีมันกลมกลืนย่างไปย่างมากับบินมาหมองเก่าครับเนี่ยกลมกลืนนี่ดิ จับง่ายเว้ย ได้หรอย่างไปย่างมากับบินมาเลยนะต้นไม้
ยังมาแรงยังบ่แก่เลย ยังมาแรงยังจับง่ายเลย
ไปห้อง ผมย่างไปย่างมายังเต็มอยู่ครับ มันก็บินมาจับต้นนั่นจับต้นนี้อยู่แล้ว จั๊กจั่น ฮะ มันแม่นอีกแล้วทีนี้ ไปพี่น้องยุดเลิกความสูงเหมือนครับ มาเอา นั่น เห็นบินมาจับตัวนี้แล้วหนึ่ง เห็นว่ามันหลายเนาะเนี่ย จับไปมังเก้ายังเห็นอยู่ครับเนี่ย สวยสวยสวย พวกน่ะตัวนึงยุ่งสูง โดดต้มออกกันนะ เห็นไหมพี่น้อง ผมกระโดดได้ปะ เหนียวแตกใส่ <laughs> เหนียวแตกใส่ได้บางหนึ่ง ไป ข้างในห้อง ครับสองตัวเลยครับพี่น้องข้างเทิงกับข้างล่าง นะ ติดปีกพอดี ข้างเทิง โอ้บ่ทัน โอ้นี่ตัวหนึ่ง ขันเขาแม่เลยเห็นเลยพี่น้องเห็นบ้าน ได้แล้วครับ ชั่วเลยสองตัวรวดครับ สองตัวรวดครับพี่น้องพูดอ่ะ แม่นเนาะแม่นปะ แม่นเอา เปิดปากไปเลยนี่
ถ่ายยูทูบตอนนี้ถ่ายยูทูบอยู่
โอ้เปิดปากนี่ ไม่ไหวไม่ไหวนะไปห้อง ไปพ่อผัวเลยเนี่ย ขันป้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนี่ ได้แล้วป้นนะ ได้ป้นแล้วนะ ไปสวนใหญ่เนี่ยหลายกว่านี้ อันนี้สวนย่อมมือถือได้นี่ แล้วรถยนต์จักรยานของแม่นจักรยานครับ ปั่นจักรยาน จับจั๊กจั่นครับ ถึงมา ปั๊บโอ้แน่นอนครับได้เลยได้ปะ เออก็ติดมืออยู่บางหนึ่ง
ลงเว้ยติดมือติดปีกน้อยเดียว
ติดปีกน้อยเดียวครับบินหนีเลยครับ ติดปีกน้อยเดียว
เพื่อเสียง
เสียงหนูเนี่ยมันจักตัวอยู่ใสนะครับ ห้องแห้งดีมึง หนึ่ง เกาหลีก็ถึงงงเนาะ
งง แต่เป็นกรุงโซนนี่นะแนวมันก็เป็นแถวนะยืน
แนวมันไม่เคยเห็นเนี่ยไปจับแมลงขนาดมันย่านเนี่ยเกาหลีเขาย่านนะครับพวกแมงพวกอย่างนี้
ยืนน้ำเขื่อนเขาไปจับมันถูกยัง
ฮะ
นี่ ตัวเราขาบมัน
เห็นตัวเราขาบเลยพี่น้อง โซ่ตัวเราขาบ
ตัวเราคาบมันคือจังไงนะเนาะคือจังในหนังเลยนะ เรื่องนั้นกะ
ฮะพี่น้องนั่นนะเราคาบมัน โอ้ห้องแห้งขนาดเลยมึงนี่
โอ้ทำแม่ว่าสันว่าห้องใส่ว่าสัน
<laughs> ข้าเจ้าว่าพากันกินนะครับพูดอ่ะยุ่งสูงหุ่นลูกพี่ พูดอ่ะ สูงหุ่นเห็นป่ะคน
อ๋อ
พี่น้องยุ่งสูงหุ่นบ่ท่านเลย บ่เอาบ่เป็นหยัง เด็กน้อยยังบ่จับ สู่มือเขาจับเลย แม่นไหมต่ำๆนี่ว่าแม่นนะครับสีคล้ายๆกัน มองนี้ก็ เนี่ยต้องปั้นขึ้นข้ามแม่น้ำไปอีกแล้วครับพี่น้อง ข้ามสะพานไปอีก นับมึงนะยัง หนึ่งสองสามสี่เห็นปะ หลายแห้งครับต้นเดียวหาคาบต้นเดียวอ่ะ ฮะ ลอกคาบหลายแห้ง นี่ครับ สามคาบเลยต้นนี่ หนึ่ง สอง สามเอาอันนั้นมันเป็นตัวแท้เดี๋ยวเว้ยคาบเนาะ คาบมันนะครับ มาดิขามสะพานไปเพราะขามเนาะพี่น้องเอ้ยปั้นยากคน ต้นนี่เสียงห้องลายคือนะครับ นี่น้ำสาลา คนมาถ่ายป้ายรถเมล์บ้านเขาเห็นว่าต้นไม้หลายครับเป็นบ่พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปสวนใหญ่ครับไปกันครับ ปั้นไปโอ้แห้งมา หันว่าได้กระจูงขึ้นได้เลย ท่านว่าโอ้โห สะพานสูงเติบนะครับ ผลงานมื้อนี้ครับ
ไปแล้วครับ จะไปแล้ว จะบินไปแล้วนะฮะเดี๋ยว
โอ้ได้หลายพ่อขัวพ่อก้อยพ่อป่นอยู่ครับ
เนี่ย
จั๊กจั่นเกาหลี
นี่ถ้าคือเช็ดปีกให้มันก็จะไปไง้
โอ ยได้ประมาณหลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้มันแช่น้ำเหมือนเดิมไหมพี่
10 20
ฮะ
ให้มันแช่น้ำต่อไปเลยไหม
30ตัวเนาะ เนี่ย
เออนั่นแหละ
หลายครับขนาดครับนี่ละ
นี่ จะบินไปแล้วไงจับขาไว้ขาหนึ่งโอ้ไปละ
โอ้ธรรมดาธรรมดา นี่ครับคนชำนาญครับภาคยังบ่นี่ภาคจั๊กจั่นนะครับเบิ่ง
โอ้ยมึงดู
ครับ
ดูสิครับนี่ ถ้าปีกมันแฉะมันจะไม่บิน แต่ถ้าเราเช็ดให้มันแห้งมันเห็นไหมมันจะบินไปเลย
ครับ นั่นละ
ถึงทำไมถึงจับมันแช่น้ำ
ครับพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กำลังใจกันครับพ้อกันโคตรนานครับ มื้อนี้ข่อยสิไปขัวจั๊กจั่นแซ่บๆกินก่อน
เดี๋ยวว่า นี่นะ แต่ถ้าปล่อยปุ๊บบินไปเลยนะนี่
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้ารักกันแน่อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามและกดทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ